เทคนิค เป็นผู้ชายนะตามจีบครูครูนี่ไปเลยนะเวลาจะรักใครเนี่ยครูพ่อกับแม่น่าจะลอยมาเตือนสติครูเลย
ไอ้นุ่นน่ะต้องชอบฟุกแน่และฟุกก็ต้องชอบไอ้นุ่นแน่ๆ
จริงอ่ะ
เออ
เฮ้ย มันเขินหูแดงเลยว่ะ
ไม่ใช่ไม่จริง
จริง เฮ้ยเพื่อนๆไอ้ฟุกมันชอบไอ้นุ่น
ไม่จริงบ้าเลยหน้าแดงเลยเนี่ย หูแดงเลยคู่กันคู่กัน ชอบก็บอกกันดิวะ
บ้าแล้ว
บอกเลย นักเรียนทุกท่านครับทำความเคารพคุณครูเพ็ญศรีที่เคารพรักครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โทษครับครูครับ
แล้วเมื่อกี้แซวอะไรฟุก
อ๋อไอ้ฟุกมันชอบนุ่นครับครับ
ไม่ได้นะฟุก หนูยังเรียนอยู่เลย ไม่มีความรักระหว่างเรียนเข้าใจไหมคะ
ครับ
และสำคัญคุณพ่อคุณแม่เขาก็หาเงินมาให้เราเรียนเราต้องมีการมีงานทำก่อนเลยเขาจะพูดถึงความรัก อย่าริมีความรักในวัยเรียนเข้าใจไหมคะ
ครับครู
ตอนสมัยครูเรียนนะ ครูรักนวลสงวนตัวมากรอบข้างครูไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหน้าโต๊ะข้างข้างหลังหรือด้านข้างน่ะผู้หญิงหมดเลย
เฮ้ยทำไมล่ะครับครู
มันเป็นโรงเรียนหญิงล้วน
อ้าว
แต่ว่าเทคนิค เป็นผู้ชายนะตามจีบครูครูนี่ไปเลยนะเวลาจะรักใครเนี่ยครูพ่อกับแม่น่าจะลอยมาเตือนสติครูเลย มีลูกมีท้องในวัยเรียนมันไม่ได้นะลูกนะห้าม
แม่คะแม่ลืมกระเป๋าไว้ที่รถนะคะ
ทำไมไม่โทรมาก่อน โทรมาก่อนสิ ไปเลยไป
แม่หนูกับน้องกลับก่อนนะคะ
ได้ยินเหมือนกันวะ
ครูครับคนเมื่อกี้ใครอะครับ
เป็นลูกสาวคนโตของครูเอง
ฮะ
หน้านี่แบบเป็นเพื่อนครูได้แล้วค่ะบางทีเป็นรุ่นพี่ครูยังได้เลย
หน้าตาเสมอภาคกันมากเลยครูแล้วไหนครูสอนพวกเราว่าอย่ามีความรักในวัยเรียนไงครับ
ใช่ค่ะครู
แล้วตัวเล็กเมื่อกี้หลานเหรอครับ
ลูกสาวคนเล็กครู
ครูเป็นอะไร
เป็นอะไรครับ
อุ้ย
เดี๋ยวครูเพ็ญศรีอย่าบอกนะคะว่าครูแบบแพ้ท้องอะค่ะ
คือครู4 เดือนละ
โอ้ย โอ้ ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า